Say hi
ภาษาญี่ปุ่น
はじめまして。おはよ
โอ้ย
う。今日は私たち <laughs> 焼肉食べます。เดินเดินที่ไหนผู้สาวเลยเดิน เพราะอะไร เดินเช็ดกันเด้
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะไปกินเนื้อย่างกันนะคะ
ยากินิคุ
กินเนื้อย่างต่อด้วยห้างมือสองค่ะเดี๋ยวจะพาเดินพอกินเนื้อย่างอิ่มก็จะพาเดินย่อย
นิคุ
<laughs> เดินหลง
เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านเนื้อย่างกันนะคะ ตอนนี้มา ดูรอบรถบัสอยู่ว่ารถบัสมีกี่โมง มีกี่โมงนะ
11:10 น.
11:10 น. ถ่ายวิดีโอ
อ้าว นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
อร่อยมาก
อันนี้คืออะไร present หน่อย
อันนี้คือตับหมู
เรบะ
รู้จักวัวก็ไม่รู้
ภาษาญี่ปุ่น
เรบะค่ะ
นิฮงโกะ
แล้วก็ อันนี้คืออุชิโนนิกุนะคะ
มันใช่เหรอ
หลายพูดกู
อันนี้ก็คือซูชิแซลมอนนะคะนี่ซูชิกุ้ง
นี่ซูชินะคะ
ก็นี่คือปลา
ปลาไซแบบ
เอออันนี้คือปลาหมึก คือกินที่เหลือ
อันนี้จะ
ปลาดุกหรือเปล่า
ไม่ใช่มันก็เนื้อปลานิลนะเนี่ย
ปลาเหรอ
ปลานิล
เนื้อปลานิลนะเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
ยาวขนาดเนี้ย
อุ้ยเหี้ย สิบ สิบอ่ะมันเป็น10ตอนนี้กี่โมง กูลืมไปเลยกูลีลามากเลย
นี่คืออะไรคะ
วันนี้เรามาซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
หวยญี่ปุ่น
ชูให้ดู นี่คือตัวแบบขูดนะคะ เช็ครายวัน ถ้าเกิดขูดปุ๊บก็ไปที่ร้านดูได้เลย
เรามาเสี่ยงดวง
ไหนตัวใบ300
อันนี้ตัวใบเนี่ยใส่ในนี้ไว้
ทาดา
ใส่ในนี้ไว้ในถุงนี่ เอาแม่
รวยแน่ เท่าไหร่เนี่ย ถ้าถูกได้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่มีเขียนบอกอยู่ข้างหลัง
ได้กี่ล้านเนี่ย
ไม่มีเขียนบอกอยู่
กูรวยแบบนี้ละมึงแบบนี้
ไม่ค่อยขูดเธอนึงเวลาพันอยู่
<laughs> ไม่ใช่เทือนึงแล้วนี่ หลายเทือ
เราได้ลูกกะโหลก3อันเนี่ย จะได้100ใบ
เอาเลย100 ใบมึง ไม่ต้องทำงานแล้ว
อันนี้ได้ 10ใบ
เอ้ามึง
ตอนนี้ ก็ขอ10ใบก็พอ
เอาแค่ได้ทุนคืนก็พอแล้วมั้งเนี่ย
โอ้บัด เหี้ยบ่ได้แล้วล่ะกูดึกแดกกันละ
ยังไงกระโหลกมาอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย
ดี
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ปะ
3 อันนะ ไม่ได้2 อันเองอ่ะ ไม่ได้
ฮ่า
มึงให้เขาตรวจให้ก็ได้เอาถ้าอยากให้เขาตรวจนะ
ให้เขาตรวจทำไมล่ะ
ตรวจเออ ก็อยากตรวจเฉยๆเผื่อมันเผื่อเขาตรวจชัวร์
มา
ไม่
ได้เท่าไหร่
ไม่ได้ แต่ที่ไหนมา ไอ้ตาจะมาใช่
<laughs>
โดนแดกนะคะ
มีของแบรนด์เนมเต็มเลยทุกคน หลุยส์ กุชชี่ โค้ชอย่างเงี้ย มีหมดเลย ว้าว ใครที่ชอบ ของแบรนด์เนมนะ ของมือสองเราก็ว่าโอเคนะ แต่สำหรับเรามันไม่ใช่สายนั้นนะ <laughs> เราแค่ดูแค่ชื่นชมเฉยๆ แต่ว่าเราไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นนะคะ ใช้อะไรก็ได้
ติด
ตอนนี้มาแวะที่ ABC Mart นะคะ อีกแล้ว <laughs> เสียเงินให้ ABC Mart เยอะมาก มาแล้วค่ะ มือสอง ร้านมือสอง ร้านที่สอง ของเยอะมากแล้วก็ถูกมาก
แบบนี้750 เยนราคาถูกมาก
มีทุกแนวเลย แล้วก็ราคาถูกมาก ถูกกว่าร้านแรกด้วย
นี่อีอ่ะ มันก็จะ ไม่มันเยอะเลยราคา700ทั้งนั้นเลย
ตอนนี้เวลา 4 โมง <laughs> เรายังไม่ได้ออกจากร้านมือสองเลยทุกคน มาถึงร้านมือสองตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวนี้4 โมงเย็นแล้ว ฉันจะทันรถไฟไหมเนี่ย